สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามของสาทรครับมาดูคู่ที่ น่าสนใจอีกคู่หนึ่งครับที่ทางแอดมินจะนำเสนอให้เพื่อนสมาชิก พี่น้องชาว YouTube ได้ชมกันครับนะฮะ หนึ่งประทายครับต่อสองหนึ่งครับต่อถึงสองคน นะฮะเมียนมาทั้งคู่ครับ เหวยโรงงานน้ำแข็งครับ จีนคู่กับเมียนมาด้วยกัน สิบสามแต้มนะครับ ศูนย์ศูนย์ครับ นี่ฮะโอ้ยรับลูกเสิร์ฟหนึ่งประทายครับ หนึ่งประทายนี่ก็ถือว่าเป็นนักตะกร้อที่อยู่ใน อายุสี่สิบบวกแล้วนะครับ เคยออกในรายการ รายการใหญ่ๆในงานถ้วยทั่วไปนะครับ เสิร์ฟสี่สิบบวกครับหน้าขาวนะ เอาเลยครับ มาดูจังหวะนี้ของเหวย ชื่ออะไรนะชื่ออะไร ชื่อซูชื่อซู ศูนย์ต่อสองครับ อุ้ย ซูนี่ก็ถือว่ามีเกมรับนะฮะแต่ลูกล่อลูกชนเนี่ยอาจจะ เปรียบเทียบกับหนึ่งประทายแล้วในคนละกระดูกเลยแหละครับ สองต่อศูนย์ครับหนึ่งประทาย อุ้ย ท็อปสปินบนครับ ในยุคที่โด่งดังหนึ่งประทายในเจ้าตัวก็เคย จะเจอกันกับทางด้านเก่งบ้านมะขามมาแล้วนะครับ ที่ประชาอุทิศ เนี่ยสู้ หนึ่งประทาย สองต่อศูนย์ครับ หนึ่งประทายได้ที่สองแต้มครับ สู้แล้วก็ สู้แล้วก็เหวยนี่ยังไม่ได้แต้มครับ เมียนมาทั้งคู่ครับ สองศูนย์ครับ เนี่ย ชิงหัวแล้วครับ โอ้โห จังหวะนี้เกือบแล้วครับสู้ นี่ฮะ นี่ฮะก็ ถือว่าเป็นโปรดิวเซอร์หลักเหมือนกัน อืม เกมเสิร์ฟวันนี้เนี่ยถือว่ายังไม่กดดันเท่าที่ควรครับเกมเสิร์ฟของสู แต้มอยู่ที่สองต่อศูนย์ครับ หนึ่งประทายนี่ฮะลั่น คือความหมายถ้าแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ สี่สิบบวกครับหนึ่งประทาย น่าจะสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนะครับอายุเจ้าตัว สามต่อศูนย์เลยครับ จะได้สักแต้มไหมครับเมียนมา ดูครับสู้โอ้ยจังหวะนี้อื้อหือ โอ้โหคือ แต้มอยู่ที่สี่ศูนย์ครับ อือหือ สี่ศูนย์ครับ นี่ฮะเปิดเพี้ยนเลยครับ ห้าต่อศูนย์ จะได้สักแต้มไหมครับ มาดูจังหวะเกมเสิร์ฟของเหวยอีกรอบครับ ศูนย์ต่อห้าครับ นี่ฮะ คือหนึ่งประทายไม่ให้ปั่นนะครับ ถ้าปั่นแล้วยุ่งเลยนะฮะ ห้าศูนย์ครับ นี่ฮะเปิดไปไหนไม่รู้ครับ โอ้โหเกมนี้นี่ไม่ให้ปั่นนะถ้าปั่นนี่ยุ่งเลยนะครับ เพราะว่าทางนั้นสู้แล้วก็เหวยในสไตล์ปั่นอยู่แล้วหกศูนย์ครับ เกมแล้วน่าจะอยู่ที่ฝั่งละสองร้อยนะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับของช่องตะกร้อ Official เลย ช่วงหลังๆแอดมินถือว่าหาคู่ยังไม่ได้นะ ยังหาตะกร้อแบบเกรดพรีเมียมให้เพื่อนสมาชิกได้ชมกันยังไม่มีครับนี่ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หนึ่งประทายตอนนี้นี่ก็เจ้าตัวก็ น่าจะอยู่ที่สาทรเป็นหลักแล้วครับ น่าจะอยู่ที่สาทรเป็นหลักแล้ว หกศูนย์ครับ เว้ย สู้ครับ อือหือเนี่ย ลวนไปหมดแล้วครับ เจ็ดต่อศูนย์ครับ เนี่ย โอ้โห เอาเลยครับอือหือ คือจังหวะของซูแล้วก็ เหวยนี่ยังไม่มาจริงๆนะครับต้องเร็วนะฮะต้องรีบกลับมาให้ได้ ศูนย์เจ็ดครับ เนี่ยตรงตัวแบบนี้ง่ายเลยครับหนึ่งประทาย โอ้โห เนี่ย เมียนมาตัวใหม่ครับ ไปไปมาๆครับที่สนามสาทรสำหรับสุ เกมรับเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ผ่านครับเกมรับ สไตล์ใส่รองเท้านะ นะจังหวะของสูเนี่ยใส่รองเท้า เจ็ดศูนย์ครับ จะได้สักแต้มไหมครับไปไหนครับ โอ้เวยรับลูกเสิร์ฟฟรีสไตล์ไม่ได้ครับวันนี้ อือหือ แปดศูนย์เลยครับ แปดศูนย์เลยครับ ยังไม่ได้สักแต้มครับเครื่องร้อนช้าหรือเปล่าเอ่ย โอ้ไปไหนครับอือหือ เก้าศูนย์เลย สิบสามแต้มนะครับใช้เวลาน่าจะประมาณหกนาทีห้าสิบสองวินาทีแล้วครับเก้าศูนย์ครับ หนึ่งประทายเนี่ยถ้าถือว่า ตัวบางร่างเล็กแหละครับ จัดจานกับเกมรับพอสมควรครับหนึ่งประทาย อาจจะ ไม่ค่อยในออกในเวทใหญ่ๆเท่าที่ควรครับใน สถานีของสายเดิมพันนะครับ แต่ชื่อชั้นก็ยังมีอยู่ฮะ ศูนย์เก้าครับห่างกันที่เก้าแต้ม นี่ฮะโอ้จังหวะนี้อือหือ เริ่มจอเกมเสิร์ฟได้แล้วครับ ดูจังหวะเกมเสิร์ฟนี้ครับ หนึ่งต่อเก้าครับ โอ้โห เกมเสิร์ฟเนี่ยถือว่าเกมนี้เนี่ยถ้าไม่ หนึ่งประทายไม่ให้ปั่นนะ เสิร์ฟอะไรก็เสิร์ฟมานะครับหลังเท้านี่ก็ได้ top spin บนก็ได้นะครับ คือหนึ่งประทายนี่ไม่ให้ปั่นอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เก้าต่อหนึ่งครับ นี่ฮะเหวย สู่ ความมั่นใจยังไม่มาจริงครับ แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อเก้าครับสู่ โอ้โหจังหวะนี้ อือหือ เกมเสิร์ฟนี่ถือว่าพอดีครับ แต้มอยู่ที่สองต่อเก้าครับสุ ไปแล้วครับโอ้โห เก้าต่อสอง นี่ฮะจังหวะเกมเปิดค่อนข้างที่จะห่างเอ้า โอ้โห อือหือ ไม่ไหวเลยครับถ้าเกมเปิดอย่างนี้ มาดูเกมเสิร์ฟใหม่ครับสองต่อเก้า อือหือ เหลืออีกสามแต้มเท่านั้นแหละครับกับเส้นชัยของหนึ่งประทาย เก้าสองครับ นี่ฮะเปิดลั่นแบบนี้โอ้โห โดน topspin บนไปไม่เป็นครับ จอมเก๋าอย่างหนึ่งประทายนี่จัดระบบให้แล้วเลยครับ สิบต่อสองครับ สู้ครับโอ้โห มั่นใจครับเกมเสิร์ฟ ค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วครับ สิบเอ็ดต่อสองครับ จะได้คนละแต้ม จะได้คนละสองแต้มหรือเปล่า สิบเอ็ดสองครับสู้ เวยฮะ คือเกมรับนี่ค่อนข้างมีปัญหาครับ เกมรับของสู่ เนี่ยแต่ในเหลี่ยมนี้นี่ทางด้านของไทยเนี่ย ไม่ให้ปั่นนะครับ สองต่อสิบเอ็ดครับ อืมเนี่ย ต้องรีบปิดเกมให้เร็วนะครับ สิบเอ็ดต่อสองครับ เนี่ยเข้าเท้าซ้ายครับสุ โอ้จังหวะนี้ อือหือ จังหวะเกมลงครับ <laughs> โอ้วันนี้ฮะ ดูเกมเสิร์ฟใหม่ครับ โอ้โหรีบไปครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดครับ อือหือ ดูตะกร้อได้สวยครับ นี่ฮะเอาแล้วครับ จังหวะนี้ ต้องมาครับโอ้โห สิบสามต่อ สามต่อสิบเอ็ดครับ มีสิทธิ์กลับมาได้เหมือนกันครับ สามต่อสิบเอ็ดครับสุ ไปแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ หนึ่งประทายครับ ถ้าข้ามไปนี่ยุ่งเลยนะครับ สิบเอ็ดสามครับ นี่เลยครับ โอ้โหเราย้ายฝั่งไปที่หนึ่งประทายกันบ้างครับรอสักครู่ เกมอยู่ที่ฝั่งของหนึ่งประทายกันบ้างครับสี่ต่อสิบเอ็ดครับ จังหวะของซูครับจังหวะนี้ เกือบไปแล้วครับโอ้จังหวะทิศทางได้ดีเหลือเกิน เอาละครับมาดูวัยสี่สิบบวกครับ กับเกมเสิร์ฟ topspin บนกันบ้าง สิบเอ็ดสี่ นี่ละซูครับมาแล้วครับ อือหนึ่งประทาย โอ้โหสิบสองครับ ถือว่า สร้างความมั่นใจได้เยอะเลยครับ แต้มเดียวกันครับสิบสอง สิบสี่ครับสิบสอง สี่ สิบสองต่อสี่นะครับซูแล้วก็เหวยนี่ได้อยู่ที่สี่แต้ม ส่วนทางด้านหนึ่งประทายเนี่ยยืนอยู่คนเดียวได้ที่สิบสองแต้มครับสิบสามแต้มเท่านั้นนะฮะ นี่ฮะ ยังช่วยเล่นได้ดีครับ ถ้าได้เซตนี้ก็ถือว่าได้สี่ร้อยแล้วครับ สองเซตแล้ว ดู top spin บนของหนึ่งประทายครับ สิบสองครับ มาครับ จังหวะก็ถือว่าเกมทำนี่มาตรฐานนะฮะถ้า มาในจุดโฟกัสครับ เกมทำของในสไตล์เมียนมาเนี่ยก็ ข้ามฝ่าเท้าเป็นหลักเลยครับ สี่ต่อสิบสองครับ ห่างเยอะเลยครับแปดแต้มเลย อือหือหนึ่งประทายครับ นี่เลยฮะห่างเยอะต้องทำครับสู้ ดึงขึ้นมาในจุดนัดพบครับห่างเยอะครับจังหวะนี้ อือหือ โอ้ต้องนี่จังหวะนี้ต้องยอมเลยครับ ห้าต่อสิบสองครับ ห้าสิบสองครับ นี่ฮะ ดึงขึ้นง่ายๆครับจังหวะของหนึ่งประทาย คือเหลี่ยมนี้ไม่มีปั่นนะฮะปั่นไม่ได้นะ หนึ่งประทายก็เดินหาเหลี่ยมเลยครับ เพื่อที่จะ หาวงสวิงให้มันแบบลงตัวที่สุด สิบสองห้าครับ เหวยเปิดหัวได้แม่นครับมาแล้วครับ โอ้เรียบร้อยไปแล้วครับ โอ้ ผลปรากฏว่าหนึ่งประทายเอาชนะด้วยสกอร์สิบสามต่อห้าครับ คว้าเงินร่วมรางวัลสี่ร้อยบาทไปครอง ถือว่าชนะทั้งสองเซตครับเซตละสองร้อยบาท ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจครับไม่ว่าจะ พี่น้องชาวเมียนมาหรือพี่น้องชาวไทยที่ติดตามทางช่อง YouTube และก็ทางเพจนะครับ โอกาสหน้าจะเจอกันใหม่ครับในช่องเพจบางกอกตะกร้อ Official และก็ทางทางช่องทาง YouTube ตะกร้อ Official ขอบคุณและสวัสดีครับ